สวัสดีครับ ตัวตัวบ้านเพื่อนนะครับ นี้เราก็ มาอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะฮะ นี่คือน้ำตกนางควรนะฮะ ใช่ไหมฮะไม่ใช่นะฮะ น้ำตกนางควรฮะ โอ้โหเย้ นี่เรามาที่อุทยานแห่งชาติ ลำคลองงู ครับ งูเยอะครับ ส่วนมากจะเป็นงูเขียวหางไหม้ ทั้งนั้นเลย จะเดินทางไปสังขบุรีครับวันนี้แวะที่ลำคลองงู นะครับ
พักก่อน นั่งพัก
ไม่ อย่าเพิ่งลุยออกไปนะเพิ่งจะลุยเข้ามา
อันนี้ถือว่า
นี่ตรงนี้เล่นได้เขาบอกนะน้ำตกตรงนั้น เดินไปดูดิ อุตส่าห์ลุยเข้ามา อืมขอหน่อยเดียวก็ไม่ได้
เจ็บแขนเจ็บขาปวดขาใส่กางเกงเข้ามา
นี่บังก็มานะบัง ฮะ
อ๋ออ๋อไปทางนั้นได้เลยเหรอพี่
ไปไหน
ไปห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ไหน นู่นเหรอ
เข้ามา
อุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ อ่า สังขะ นะครับ มาดูน้ำตกฮะตกธรรมชาติ อืม อ๋อ อ่า อะไรดาราดารามาลุยป่า
เจ็ดเปิดสปอตไลท์ไว้อะ แล้วเจ็ดหลับสบายเลยเนี่ย ทางเข้า
อืมทีทีฮะ ไปฮะเดี๋ยวเราไปต่อที่สังขาพักแป๊บหนึ่งฮะ ทำเหี้ยอะไรวะ อ้าว วันวันตัง
ไม่ไม่พอไอ้สัตว์ไปเอาไปเอาไว้ควร
ตังไม่อ่า
ไม่พอไม่พอไปเอา
จะเรื่อง
ไปเอาไว้ควรเร็ว
ไม่เอา
โอ้ขี้นี่ใส่มึงนะ
ไม่เอา ไอ้เหี้ย ลำบากวัวก็ไม่ขี้ให้เสร็จเรียบร้อยวะ
ไม่ใช่มันไม่มีน้ำล้าง
เหี้ย นู่นลงไปในคลองนู่น
กับใครร้อง
เหี้ยจริง
ไอเราไปถึงเราไม่ได้ดูพี่
ๆวันวันตังไม่หา
มันไหลแล้ว กระดาษก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี
มือไปป้าย
ไอ้สัส มึง
ที่มาเป็นต้นเลย หยิบเท้าไม่กลัว
เหี้ย เหี้ยจัดเอ้ย เอาขี้มาป้ายบอกกูอีก
ลืมมือลูกมากเลย
ไอ้เหี้ย ดูดิได้ ไม่มี
เหมือนว่ามือไปป้าย
ไอ้สัตว์
เหมือนกำลังตั้งต้อมแล้วแบบเลย
เหี้ยจริง นี่ เก้าอี้พี่เปิ้ลนะนี่
ไอ้เหี้ยแอบดูอยู่แถวรัก
ฮะ เยอะ
ลาย
ครับ เราก็มาถึงด่านเจดีย์สามองค์นะครับ ที่โกโตบ้านเพื่อนนะครับ นี้ด่านปิดอยู่นะครับ เงียบเหงานะฮะ เราก็จะกลับไปที่ห้วยกระเยงนะครับ ครับ ครบครับ นี่มี หม่อง ด้วยคนหนึ่ง
แล้วเรา
เพื่อพวกเกี้ยงไอสัตว์เดี๋ยวช่องกูบิน เยี่ยจริงๆนี่ต่อหน้าพระบรมรูปเลยนะ
เป็นไร
มึงจะไปเฮียอย่างงี้ ขี้ก็ไม่ล้างดาก
นี่ล้างดาบ
ไปเอ้ย
เพื่อนเฮียให้ช่วยหยิบน้ำมาแก้ว
แห้งๆมารู้สึกแห้งๆขยะขยะมา
มันแน่ๆ
เหรอ
ไม่ใช่
ยาดองทำพิษเหรอ อืม อืม
ไม่ได้ครับ
โอ
ต้องมาแนกแนกยั่วยุเฮ้ยอย่า
้ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ
เออ
จันเจดีย์สามองค์ครับ
ตอนแรกไม่ได้พูดหรอก
ตอนแรก
พูดปั๊บ
เอาเลยเนี่ย
<laughs>
แนะทาง
ชลาไรเดอร์นะครับ ชลาไรเดอร์
ผม
ฮะ
ไป ไปไหว้ที่ลานพระรูปบรมรูป
ชลาไรเดอร์
พระเทพเลย
ว่าเกินสองพันโลแล้ว
พี่บึกเขาก็ซื้อ ก็อาลีซี่ไปไหว้เมากันสองคนเลย คนก็ไปไหว้กันเพื่อนเพื่อนเต็มไปหมด เฮ้ย
นี่ตลาดครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งสหภาพเมียนมานะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเงียบฉี่เลย ด่านยังไม่เปิดนะครับ นั่นคือ Sky Bar Duty Free นั่นคือด่านฝั่งนู้นนะฮะ Duty Free ครับ ก็ยังไม่เปิดนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับไปห้วยขย่งนะครับ เข้าไปซื้อกับข้าวที่ทองผาภูมินะฮะ คือ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานะฮะ ครับพี่ๆสมาชิกนะครับ เมื่อกี้เจอด่านเขาปล่อยมึงผ่านมาได้ไงวะ เขาปล่อยมึงผ่านมาได้ไง
บอกเป็นควยอะไรตัด
<laughs> อีสัตว์ไม่ประกัน ไม่มีประกัน
บอกเป็นควยอะไรตัดมันก็เลยไม่เจอ
อืม เป็นไรป่ะ
ตาย
หลวมอ่ะ
กาดแฮนด์ครับ แล้วถอดใส่กาดแฮนด์มันเข้ากาดแฮนด์แล้วก็ยัด
อืม เป็นไงมั่งทริปแรก ฮะ ดากไหม พูดว่าดากไหมกันเลยทีเดียว
เก้า
<laughs> จากชลบุรีมาถึงด่านเจดีย์สามองค์ ก็เอาเรื่องอยู่นะฮะ กับซุปเปอร์คัพนะ มาได้มาถึงถ้ามีใจถึงแน่นอน แถมตังเอินในกระเป๋าอีกนิดเดียวไม่เยอะ มันสามร้อยกว่าบาท
มา
นะ
เดียวเหรอ
อันนี้ก็ รถพี่โกนะฮะ ก็จะมี เป เก้าอี้ แล้วก็ จุดกลางเต็นท์ของฉันนะฮะ เอาละครับ ก็จะลากันไปด้วยคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ห้วยเสยงต่อนะครับ one day trip นะครับผมปีล็อกอีตองด่านเจดีย์สามองค์แล้วเดินทางกลับกรุงเทพเลยครับผมฟิตครับผม ครับ